ตอนผมเล่นทีหลังมันเป็นอย่างงี้บ้างวะ
ทำไมพี่บูธเล่นตัวบั๊กผมรับไม่ได้
ทำไมพูดจาอย่างนั้นอะน้อง ถ้าไม่พอใจ inbox มาครับ
บูธมึงปากดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ inbox แบบวันนั้นอะ
แล้วอ่ะถ้าฟรีไม่ตอบผมผมจะด่าพี่แล้วนะ
ทำไมมันไอ้นี่ไลฟ์มันย้อน
คุณลิศยาบอกว่าทำไมคุณอวบดูเกี้ยวกาดจังครับ
มีแต่คนมากลั่นแกล้งผมเนี่ย
คุณคุณอวบเมนมาครับช่วงนี้อารมณ์สวิง
ไอ้คุณ
คือนี้โคตรเมฆ
ผมผมไม่อยากจะยุยี่มังกรไม่ใช่ดิแย้สีส้มเลยเมื่อคืนผมไปกดทุกตาเลยอะ
ชนะใช่ไหมครับ
เป็นไงบ้างผลงาน
เขาไปแจกหมดเลยครับ <laughs> แจกจนกาเบียสฝั่งนั้นเกิดอะ <laughs> สรุปพี่ OverBoot เปลี่ยนชื่อย่อจาก โอ วี เป็นอวบแล้ว
ใช่ใช่ครับ จะได้ไม่ต้องเป็นการเปลี่ยนภาษาไปเปลี่ยนภาษามา
จริงๆพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ <chuckles>
ชีวิต
คนทำไมเราแรงไม่ได้ ตัวละครครบห้าหรือยังฮะ กับวิวหก
แรงไม่ได้ก็เพราะว่าไม่ได้กดแรงหรือเปล่า
หรือไม่ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือโดนโดนโทษอยู่หรือเปล่าแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
fair play point ไม่ถึงอ่ะมันไม่ให้เข้า
อ๋อเออใช่
อืมอืมอืมเป็นไปได้ใช่
ใช
แบบหลุด่เยอะอะไรเงี้ยบางทีก็แย่หน่อย
เพราะว่าอย่างวันนี้ก็มีน้องมาถามว่าทำไมผมเล่นไม่ได้ โอ้โห fair point แม่งประมาณเจ็ดสิบอะ
อืม
แสดงว่าหลุดบ่อยอะดิใช่
ว้าว
ไม่รู้ว่าหลุดบ่อยหรือว่ากดปิดเกมเพราะแพ้แล้วหรือเปล่า
เฮ้ยเราไปด่าลูกเพจซะแล้วอ่ะ
อะลูกเพจอะไรไม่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 พูดขนาดนั้นเราแค่บอกว่ามันแบบออกเยอะหลุดเยอะเฉย
นั่นแหละเรียกด่าที่มึงพูดเมื่อกี้เผื่อมึงยังไม่รู้ตัวบุญ
ๆไม่ตัวไม่ตัวไม่รู้ตัวเราแค่พูดข้อเท็จจริง
โอ้ my god โอ้ my god
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
โอ้โห
โอ้
ไม่ต้องร้อง
ไปแล้วไอ้ก้อนแล้ว
โอ้สามตัวเลยเนี่ย
ก็โอ้ my god
จือแจ๊จือแจ๊
รอดได้เพราะโฟกัสแบนอาแดงแสนสวรรค์ โอ้ my god วิ่งพุ่งไปเลย มึงกลับมานี่กันก่อน
อุ้ยโอ้โหลูกค้า
โอ้ my god
มีคน
ผลักอ่ะ
ได้สักตัว
ถามว่า
เสียดายไม่ได้สิพี่ขอปีสู้ต่อ
มามันไม่ธรรมดา
สอบถามระดับ master ครับ
เล่น
กาเบียสเล่นได้ไหมครับ
อย่าเล่นครับ
เล่นได้ครับ
อย่าเล่นเลยครับ
เล่นได้ครับเล่นได้ครับกาเบสคือที่สุดครับ
อย่าไปอย่าอย่าไปฟังมันครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าใช้ตากะนี้กลับป่าแล้วนะฮะ
กิโลนะจะเสียใจนะ
โอ้โอ้เออ ไม่นะ มีคนสู่ขีดอยาอยา
คิวคอนเออ
ยังมันยังไม่ถึงยุคมันกาเบียสอะ
ใช่
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
แล้วก็ไม่คิดว่าจะถึงเร็วๆนี้ด้วย
มันมันถึงมานานแล้วครับ
ฮะ
เล่นได้เลยครับกดกดไปเลยครับมาสเตอร์แน่นอน
เห็นหน้ากันครั้งล่าสุดตอนไอเนี่ยครับ ตอนที่มีเมกาครับ ตอนยุค
อะไรวะ
เขาไม่มีเมกาก็เลยไม่เห็น
นกอยู่ข้างบนนะ
ใช่ใช่ใช่ผมเห็นแล้วฮะ ตรงแม่น้ำ
วันนี้เราก็ยังเล่นกาเบียสอยู่เลยนะผมว่าลูกชายเราแล้ว
ทำใจเล่นหรือเปล่า
แล้วเข้าไป
<laughs> กูจะทนกับคนอย่างเธอจริงๆให้ตายสิ
โทรศัพท์ฉันหายไปไหน
เอา
อ่าไหนล่าสุดคืออ่า
เอาวะ เอาวะ
ไลฟ์เรามีนักร้องแล้วเนี่ย
แล้วเรามี
ไม่อยากฟัง เพลงสาวหลายบางวันนั้นที่เราส่งให้ปะล่ะ
ใจเย็นใจเย็นปู่
อ่ะ
เขาอยากร้องให้ฟังมากเลยนะวันนั้นเราแบบเราคิดว่าชนนี่จะร้องเป็น
มาว่ะ
ตอนนั้นคอนเทนต์ไลฟ์ตอนนี้คอนเทนต์ไลฟ์นายหญิงเยอะเกินไปแล้ว
เออประทานโทษนะคือ <laughs>
อ้าว ลาก่อนครับลาก่อน
ไม่สามารถทำทุกอย่างได้
ทำมากันทำมากันทำมากัน
อะไรเรามีไอ้
เว้ยละ
เออเออ
นี่
ผมติดแข็งผมจะถอยแล้วแหละติดแข็ง พี่
โอเค โอเค
โอ้โฮ
โอเค
ละลายครับ
เชี่ยละลายคู่ อย่างไอติม
แต่ว่า
ข้างบนก็ละลายครับ
เขาเล่นเพราะว่าพันนั่นแหละ
ก็ด้วยความที่มันเป็นลูคาริโออะครับมันก็นั่นแหละครับ
เชี่ย ก็เป็นคางคกที่ถูกละลายเหมือนกัน
ใช่ครับ
เนี่ยตอนนี้เขาจริงป่ะ
เอาเกินแล้วครับ
สวัสดีครับพี่คนสวย
ผมขอรีบเก็บเวลกันสวัสดีครับ
ผมอย่างนี้ผมก็เขินแย่
<laughs>
โอ้ กูชอบความมั่นใจของมึงจริงๆเลยปู่
ขอร้องแหละ
เอาเผาหน่อยปู่
ปู่เพิ่งโกนหนวดมาไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยละลายละลายเลยอ่ะในลามาพร้อมกับรถ
ปู่ ปู่เพิ่งโกนหนวดมาไม่ใช่เหรอ หน้าสวยมากเลย
อ้อ อืม โดนไฟลงหัวไง
กำลังลงไปช่วยล่างค้รับ
หายแล ว
อ้อ
โอ้ my god
เออไม่ทันแล้ว
ฟาร์มเลยครับ โกะ
ไม่นาน
โอ้
เฮ้ยเข้านั้นจริงเหรอ
ไปเถอะไปเถอะคน
จะรอดไหมนะ
โอ้
อ่ะนายหญิงไปเถอะ
โอ้
เออ
ไปเถอะ
ไม่นะ
เออ
ปกป้องนายหญิง อย่า
ดีบูทดีดีมาก
อันตีอันตีอยู่ไหนที่ยังเป็นแจ๊กแจ๊กอยู่เลยที่ขาดยังไม่มีเลย
เออ ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัว
แจ๊กแจ๊ก
ไม่ ผมอัป Wild Charge มา
เฮ้ย ตบเด็กอ้วนตบเด็กอ้วน
อ้วนเฮ้ย
เออ คาแม็กน่าซื้อไหมครับน่าซื้อค่ะน่าซื้อ
เฮ้ย
บูธราชาแห่งเกลือยังไม่พอโอ้
อย่าพูดคำนั้นเลยครับ อุ๊ย อ้าว แต่ ชาร์จเต็มอยู่แล้ว
เพื่อนผมไม่ได้เกลือครับแค่ดวงไม่ค่อยดีแค่นั้นเอง
เออ ใช่
โอ้อันติ
เออ
มีอันตี
รัน เออ เออ เดี๋ยวขึ้น Rotom นี่หว่า ลืมไป
อ่า
โอ้ไอ้เชี่ยอันตีไปเต็มเต็ม
โอ้โห ถ้าได้โบ๊ะตะกี้ออกนะ
เราเอาฟาร์มไอ้ตรงไอ้นี่ก็ได้ ไอ้ตรง Tabune อะ รอบข้างอะครับ
ได้ได้ได้ฮะ
โอ้ ไม่ทันแล้ว ไม่นะ
รอกันรอกันบุ๊ทไม่ต้องไม่ต้องไปฝืน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
โอเค
จะไป Wild Charge แล้ว
จริงเหรอว่ามันจะใช้ร้านกันได้จริงเหรอวะ
อ้าว ไม่รู้ไง ก็สุ่มดวงว่ามันน่าจะออกที่ตัว Rotom ตลอด
อ่ะไปทำความสะอาดสักพันลง
ผ่านลง
ให้สะอาด
มาครับ
มาครับ
นี่ไง
อืม
กวาดแม่งครับ
นี่ไง
ครับ
กวาดแม่ง
เฮ้ย ข้างล่าง
ดีครับ
เออ
กวาดได้สวยครับพันลง
ไอ้เชี่ยเยอะเยอะเยอะคุณพุทธ
ครับ ครับ ผมทราบครับ ผมทราบดีครับ ยื้อไว้ครับ Giga Drain ดูดไว้ครับ
ร้องไม่ต้องร้องดูดไว้ดูดไว้
อย่าละ
ไม่ต้องร้องครับ ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง
เชี่ยปู่ไม่เอาว่ะ
อ้าว เฮ้ย แม่ง พุ่งผิดด้าน
แม่งสามสี่ล้านเอาไปเอา
ไปแล้วไปแล้วอ่า <laughs>
คิวคอนจะตายแล้วเออเซราล่าตายตามไป
แบงค์ร้อง
เออ
เออดีมาก
แบงค์ร้องกูแบงค์ร้อง
เออ
ไม่คิดเลยว่าจะห้ามเราร้องเพลงขนาด <laughs> เฮ้ยตายว่ะ
เอาล่ะเอาเอาต่อเลยครับ เอาต่อเลย
โอเค
เพราะว่านายหญิงเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เต็มวัยแล้ว
เอา เอาตรงนะ กูรู้สึกไม่อยากตีเต่าเลยดูความเจ็บของเราแต่ละคนดิ
เฮ้ยไม่เป็นไร
ตีไปเลย
ไม่ต้องห่วง
เลยนายหญิงโตเติบโตขนาดนายหญิงอยู่ในพุ่มเถอะนายหญิงอยู่ในพุ่มไม่ใช่พุ่มนั้นสิ
เอาเลย
<laughs>
เออ
เฮ้ย
จะโดนรับเอา
แม่ง
โอเค คิวคอนตายครับ
เสร็จแล้วละมันอัดกูอยู่
เออ เออ
อ้อ อ้อ
เออ
Power Up Punch
เขาก็มายัดมาก
โอตัวผู้
เอาล่ะ
โอเคโอเค
เอาล่ะ ใครได้ไปครับ
อืมเอาละ
เอาละเอาละเออ
โอ้โฮสามตัวเลยนะ
โอ้
โอ
โอเค
เอารับอย่างนี้ก็โอเค
้
โดนลาดไปแล้ว เวลห่างเยอะมากไหมอะ
ล็อกหลบล็อกหลบ
สิบเอ็ด สิบสอง
ใช่เยอะอยู่เยอะอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พวกนาย
อยู่กันสองตัวใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแวบๆ
โบะ
หายไปแล้ว
ฝั่งไหน หมายถึงข้างบนหรือข้างล่างครับ?
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
ล่าง
เซล่ามา
ขึ้นมาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวล่างข้างบน
หมดแล้วหมดแล้วแม่งเห็นด้วยว่าเราอยู่ตรงนี้
เฮ้ยล่างแล้วเหรอบูนแม่งหายไปแล้ว
อุ๊ย ฝ น้ำตายลงหัวผมเลยเมื่อกี้
ต้องต้องการอีกแล้วอ่ะอันนี้อันนี้คือไปซื้อได้จริง
กันเลยก็ได้ครับ มันเร็วมากเลยครับ ครึ่งหลอดครับ
เชี่ย
ถอยเลยถอยเลยถอยนี่ถอยเลย
เมื่อกี้ถ้าเราวิ่งเข้าไปไม่เสียเวลากับนกนี่เราว่าน่าจะเอาไปแย่งกับมันได้อยู่
โอ้โห ไม่โดน วึดวึดวึด
ปูปูระวังระวัง
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวเนี่ยทำไมเขามาเยอะจังวะ
นั่นดิทำไมรู้สึกเหมือนเขาเยอะจังเลย
เมื่อกี้อะไรอ่ะ ผ่าแล้วเออผ่านเข้าไป
เออบุกทะลวงมัน
ไปไปไหนเอ้ามันดีดไปแล้ว
<laughs>
<chuckles> นกข้างล่างเท่าไรวะน่ะ?
สิบ
สี่
ใช่ปะอ่าแต่ว่าอ๋อเมื่อกี้ใครถือห้าสิบวะไม่ใช่นกเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีไอคนถือห้าสิบคิวคอนไงตุยแล้วใช่ป่าวะน่าคิวคอนแหละ
อยู่ในป่าเออมันตุยแล้วมันตุยแล้วมันเหลือสามแล้ว
คิวคอนอยู่บน
โอ้ my god
คือไปว่าเราเป็นโปเกมอนพืชเราสู้โปเกมอนนกไม่ได้เลยนาย
ฟัง สู้ได้สิครับ
เฮ้อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่แล้ว
แล้วทำไมมันใส่ผมล่ะ
ก็ได้ดิ
อ้าว
<laughs>
ไอ้พูดตรงๆก็อร่อยกว่าไง
ใช่จริง
เคี้ยวง่าย
ครับมาแล้วครับ
จริง
ครับ
เอาล่ะ มา
ฮึบโอเค
ติยังไม่มายังไม่เริ่มสิบสองเลย
ไม่มีอันตีอ่ะ
แปดสิบ
เฮ้ยข้างบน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 
พยายาม
ไอ้เหี้ย ได้แล้ว
Oh my god
มันบินหนีไปแล้ว
ยังไม่ตี Thunder
เอ้ย
อะไร
ไม่ตีมันยังไม่ตี
เอาเลย ซัด ซัดเลยครับ สี่สิบ ครับ แปดสิบ
ไม่รู้ว่ามันจะช่วย
ข้างหลัง
มา
แค่ไหนแล้ว
หลังนกนกนกครึ่งหลอด
เห็นแล้ว ๆ
ยังยังยังไม่ครึ่งหลอด
โอ้ มัน fly หนี
เรามาช่วย เอ่อไคโลก็กลับนะครับไม่ต้องฝืนนะครับ
จะไม่มีใครดู
คิวคอนจะตาย
ผมวาร์ปกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้
ผมเติมเลือดก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวผมลงไปข้างล่าง
เออจะตายแล้วเอาปล่อยเราตายไม่เป็นไร
เจอเจอกันตรงนู้น
ได้เลย
โอ้
เออ ได้เลย
เฮียไม่น่า
โอ้โหละลายอย่างไว
ตายแล้วอย่าไป
อัน
รอรอเราก่อน
ไออันตีมันเต็มพอดีกัน
โอ้มันตีแล้ว
อือ
ตี
ลายไม่เข้าเลย
หือ
<chuckles>
มันตีทันเดอร์แล้วไม่นะ
เอาล่ะ mission มาแล้ว
お前はもう死んでいる。
แทมแทมแทม
mission มาแล้ว
เออ
ได้ไหม
ได้
โอ้ย โอ้แตกหมดเลย
<laughs> โบ๊ะ
เฮ้ยแต่มัน
ทุกคนวิ่ง
มันมีมันมันมีคนเก็บอยู่อะ
โบ๊ะเลย
รอแป๊บ
โอ้
เออ
นึงเดี๋ยวฉันไปล่าง
เออเออ
ยังเพิ่มรีบรีบล้างเร็ว
สวัสดีครับ
ยังยังยัง
ผมกัดผมกลับไปกัน ผมกลับไปกัน
<laughs>
เชี่ยมันมีคนเก็บไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรผมเก็บก็เอา เก็บก็เอา ชนนี่ชนนี่
โอเค
เออ เออเขาเรียกว่า
เขาบอกว่าขอเราก่อน
ช็อตสุดท้ายของเกม ด้วยความเนียน
มันไม่น่าทันแบบนี้
คนมันจะได้หูลูคาริโออ่ะ มันก็ได้เว้ย โอ้โหนายหญิงเอาวะ
คือต้นเกมโดนกดแบบทำอะไรไม่ได้แล้ว
คือ คือแบบ
มา
เรา
นี่แน่
มาช็อตสุดท้าย
เรานึกถึงแบบว่าตอนที่แบบทีมแบบห้าหกวงมากเลย
Play of the game
ไอ้เหี้ย
เย้
เย่เห็นไหมชนะ
เอมิช
ครบแล้ว
มันยากไว
นี้
Mission complete
ที่จริง
โทษนะครับคือคุณบูธทำไมไม่ดังครับอันนี้ผมถามหน่อย
ผมไม่มีโอกาสได้ดังเลยครับ <chuckles>
เล่นเลยนะสายเช็ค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 อะไรของนาย